ช่วงนี้สนับสนุนโดย
ใหม่ pico Cleansing Whip Foam นวัตกรรมเพื่อการทำความสะอาดผิวหน้า ขจัดปัญหาฝุ่นละอองและคราบไขมันบนใบหน้า ปกป้องคุณจากสาเหตุหลักของการเกิดสิว pico ok ห่วงใยทุกความใส ใส่ใจทุกอนูเซลล์
จำจำได้ใช่ไหมแม็กมาฮอลอ่ะโอเคตรงตรงกลางเท้านะโอเคโอเคอย่าช้านะเว้ยโอเคโอเค ให้มาเลยเปล่า มาเลย
เอ๋ยเอาอะไรมี
สวัสดีครับตามนั้นนู่นเลย
สลับที่พี่วอ
เวลาตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ก็ต้องต้องไปร้องเพลงตามวัดร้องเพลงตามต่างจังหวัดเป็นแนวแนวนั้นแข็ง
มันก็ค้างอยู่แล้ว
พี่ยังไม่นอนเลยอะแล้วมันมันเหมือนจะดาวเว้ยแล้วพี่ก็เลยอัดเพิ่มมาเมื่อเช้า
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ก็อัดเพิ่ม
ไม่อัดแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะให้มันดาวแล้วจะได้หลับยาวสองวันที่ตูนเรียกเนี่ยมันเป็นเหมือนนวัตกรรมใหม่ปกติเนี่ยมันถ้ามันเป็น
หน้าอินเตอร์ไหม อินเตอร์เหี้ยจีนจัดเลยหน้า น้องอินเตอร์ควาย
พ่อมึงตาย
แม่มึงตายแม่มึงตาย
ตอนนี้พี่ research ดูเนี่ย โทรศัพท์พี่ป่าวะเมียเหรอ
แม่
โกหกเปล่าบอกแม่คิดถึง
แม่พี่เต็มฝากความคิดถึง
ไหนคุยตรงนี้เปิดเปิดเปิด speakerphone ดิ แม่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าเฟรมนะครับคุณแม่
อ๋อครับ
อะไรนะครับ ใช่ครับวันนี้คุยงานครับคุณแม่ครับโอเคงั้นเดี๋ยวแม่คุยกับตูนครับ
เฮ้ยบอกสิแม่ด้วยแม่แม่ฝากอะไรดีนะครับ
พี่พยายามมาให้ให้ตูนให้แพนเช็คก่อน ตูนตูน
ครับโอเคเดี๋ยวไปครับ แม่พูดคนอยู่โรงพยาบาลพูดคนอยู่โรงพยาบาล
ยาแดงอะไรอย่างนี้ไหมคะไม่ไม่ไม่ใช่ไหม
พี่ขอโทรศัพท์ โทรโทรศัพท์ตูน ไอ้เอ่อ navigator เปิดยังไงวะ
กดให้แล้วพี่พี่กดออกทำไม
ฮัลโหลพี่ครับขอคุยกับแม่ได้ไหมครับ
เฮ้ยไหนมาคุยสิมาคุยมาคุยมาคุย ฮัลโหลครับ ครับเอ่ออยู่โรงพยาอยู่โรงพยาบาลไหนอะครับจุฬารัตน์สามอยู่ตรงไหนอะครับโอเคห้องอะไรครับ
คนไข้อยู่ห้องสี่สองสองค่ะอยู่ชั้นสี่ค่ะ
สี่สองสองชั้นสี่นะครับ
ค่ะ
โอเค
อย่าเพิ่งวางนะพี่ เป็นไงบ้างอ่ะ
ค่ะ
เอ่อ แล้วแต่เอ่อแต่ตอนนี้ไม่เอ่ออยู่ในห้องพิเศษหรือว่าอยู่หรือคือปกติไม่ไม่ไม่น่าเป็นห่วงใช่ไหมครับ
ตอนนี้อยู่ห้องพิเศษอยู่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมรบกวนติดต่อเป็นระยะระยะนะครับเรื่องถามทางนะฮะ
อ๋อได้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ นี่ไงจุฬารัตน์สามจุฬารัตน์สาม
ไหนพี่
นี่นี่นี่ในแมปนี้เจอละ คุณใจเย็นขอจอดชิดๆก่อน รู้ไม่ต้อง ใจเย็นใจเย็น เออเออเออ
พี่แบงค์กดตามหมอเลยพี่แบงค์
เออ ใจเย็น แต่กดแล้ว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  เฮ้ยดูดูนี่ ดูมันนี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยใจเย็น
เอ่อรบกวนญาติของคุณธีรพัฒน์วสุพันธ์ติดต่อที่แผนกไอซียูชั้นสามด่วนเลยนะคะ
ไข่
ค่ะ
พี่แบงค์ดูแม่หน่อย
เออไม่เป็นไร
อยู่ได้
ชั้นอะไร
ไอคิวได้สาม
ช่วงนี้สนับสนุนโดย
มาร่วมเป็นหนึ่งใน หกสิบห้า ล้านคนที่ใส่ใจดูแลผิวให้ขาวใส pico ok ห่วงใยทุกความใส ใส่ใจทุกอนูเซลล์
อ๋อ ไหวครับ
พี่ชน พี่พี่นะครับพี่นะครับเป็นไงบ้าง
ปลอดภัยค่ะ
ขอเจอหน่อย
อ๋อ
แค่แค่แค่เห็น
ตูนตูนทุกคนไม่เป็นไรเราต้องไปที่ห้องไหนครับ
เริ่มจากห้าห้องค่ะ
ออกไปใช่ไหม ตูนตูนต้องไปเลือกห้องก่อนตูนตูนไปเลือกห้องก่อน เลือกห้องก่อน
แม่หมอ
ค่ะตอนนี้คนไข้มีอาการปวดหัวมากค่ะกำลังลงไปสแกนสมองค่ะ
ที่ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งค่ะ
ชั้นหนึ่ง ลงไปไหนพี่
ชั้นหนึ่งลงลิฟต์
เอ้าลงลิฟต์ทางไหน
ไปสแกนสมอง ซ้ายซ้ายซ้าย
นี่ครับเมื่อกี้หน้าผม เข้ามา ไอ ซี ยู
นั่งก่อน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 ใจเย็น
ญาติ
เดี๋ยว
คุณสงสารเมื่อกี้ครับแม่ผม
อ๋อคุณพิมพ์สาริสา เอ่อ พยาบาลจะแจ้งว่าตอนเนี้ยคนไข้อ่ะ เสียชีวิตเสียชีวิตแล้วนะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย
ขอ เจอก่อนได้ปะ
เดี๋ยวพยาบาลเนี่ยกำลังจะทำการพยาบาลหลังจากที่คนไข้เสียชีวิตแล้วค่ะ
พี่ปั๊มหัวใจก่อน เท่าไหร่ถึงเสียได้
ลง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 
คือการปั๊มหัวใจอ่ะช่วยได้ แต่ว่ามีระยะเวลาของเขาคือถ้า สี่สิบห้า นาทีคนไข้ไม่ไหวคือเราก็จะไม่ทำ
อันนี้ทำอยู่ใช่ไหมครับ
ครบ สี่สิบห้า นาทีแล้ว
เมื่อกี้ผมเจอแม่อยู่เลย
ใช่ คือพยาบาลช่วยตลอดตั้งแต่คนไข้มาถึง
ผมขอเจอเข้าไปก่อนได้ไหมแค่แป๊บเดียวพี่
เดี๋ยวพยาบาลจะให้เยี่ยมหลังจากที่พยาบาลจัดการอะไรกับคนไข้เรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวพยาบาลจะออกมาแจ้ง ว่าเข้าได้นะคะ
พี่แต่ว่าลองปั๊มหัวใจอีกทีนึงนะผมขอร้อง
อันนี้คนไข้
นะพี่ผมขอร้องพี่นะ
เดี๋ยวนะ ไม่ไม่คนไข้เอ่อญาติคนไข้คือฝากพูดง่ายๆเนาะคือตอนเนี้ยเขา หัวใจเขาไม่เต้นแล้วถึงเราปั๊มหัวใจไป หัวใจเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะกลับมาเต้นอีกแล้วอะค่ะ
เมื่อกี้กูไม่น่าลงไปเลยอ่ะ
เนาะ
เมื่อกี้แม่บอกปวดหัวอยู่เลยนี่
เฮ้ย
สแกนสมองแล้วก็สิ้นเลยเหรอ
ขึ้นมาถึงนี่คือแบบคนไข้เขาไม่ไม่มีสติไม่รู้สึกตัวอะไรสักอย่างเลยเนาะพยาบาลแล้วก็คุณหมอถึงได้ช่วยปั๊มหัวใจช่วยอะไรให้ คือแบบก็ก็ช่วยเต็มที่อะค่ะแต่ว่าถ้าจะให้ปั๊มหัวใจอีกรอบนึงคือทำไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้หัวใจเขาไม่เต้นแล้วถึงปั๊มไปคือไม่มีประโยชน์
พี่
เนาะพยาบาลเสียใจด้วยจริงๆค่ะ
เฮ้ย แล้ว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 พี่พี่ชายเขา
พี่ชายคะเดี๋ยวคุณหมอจะย้ายห้องให้ค่ะ
เฮ้ยตูน เฮ้ย
เมื่อกี้ผมไปนั่งลงไปเลยน่าจะกอดแม่สักสิบวินาทีนะผมครับ
หืม
พ่อมึงตายไอ้สัตว์แม่งตายแม่งตาย
ไอ้ตูน ใจเย็นนะเว้ย เฮ้ยปลอบมันหน่อย
ฮัลโหล ผมยังไม่ทันรวยเลยพี่
เออนะ
ผมยี่สิบสี่เองอะ
ตูน
แม่ผมแค่พาคนไปดูดไขมันแล้วขับรถกลับบ้านแล้วชนแล้วเสีย มันเป็นเรื่องเล็กมากเลยนะพี่
ฮะ
มันเป็นเรื่องเล็กมากเลยนะพี่ เพิ่งโทรคุยกันเองอะ เพิ่งกอดแม่ไปเมื่อกี้เอง ถ้าผมตายไปผมจะเจอแม่ไหม
มึงคิดอะไรวะ
ผมกำลังหาวิธีตายให้ตัวเองสบายๆหน่อย
เฮ้ยมึงคิดอะไรเนี่ย ฮะตูน มึงบ้าเปล่า
ไหนรับสายนู่นหน่อย ผมคุยกันถามพี่เลย ผมไม่อยากอยู่อ่ะพี่
เฮ้ยตูนมึงมีกูนะเว้ย ลุกขึ้น
มันอยู่ตรงแถวแบบ
ใจเย็นดิ
แถวแบบเลยเอแบคประมาณหนึ่งนาที คือมันไกลใช่มันแบบมันไกลนะ
ใจเย็นตูนพี่ไม่อยากให้มึงคิดอะไรมึงคิดอะไรอย่างนั้นนะเว้ย
เชี่ยนี่ใครแกล้งไว้สัส แม่ไม่รักแม่หนูจะอยู่ยังไงวะ ไม่ครับผม เมื่อไหร่ที่ ขอบคุณนะพี่ เมื่อกี้ครับผมมีความรู้สึกว่าทำงานทุกวันเลยแล้วแบบไม่มีเวลาให้แบบ แม่เลยในใจตอนนั้นคือแบบกูขออีกแค่หนึ่งนาทีอ่ะแม่งก็โคตรมีค่าแล้วอ่ะ มันรู้สึกว่าเวลาที่ทำมาทั้งหมดอ่ะมันไร้ประโยชน์อ่ะ ที่ผมอยากจะรวยเป้าหมายก็คือเลี้ยงแม่ ไม่ได้ต้องการสบายไม่ได้ต้องการขับรถหรูๆอะไรเงี้ยเห็นเพื่อนมีก็โอเคก็กูก็อยากมีบ้างแต่กูก็ไม่ได้แบบ จำเป็นขนาดนั้นผมก็อยากแบบ เอาเงินมาให้แม่เพื่อแม่จะได้ไม่ต้องทำงาน พอแม่ไม่ต้องทำงานปุ๊บเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันก็จะมากขึ้น มีเงินเที่ยวแต่เที่ยวได้แค่คนเดียว มันไม่พอหาแม่ไปเที่ยวอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ไม่สิตอนนี้ บอกรักแม่ไป เท่าที่ทำได้